สวัสดีค่ะ
ร้านไผ่
นี่มาเสริมสวยนะคะ
ลูกไผ่ไม่ไงมั้ง
บ้านกำลังแต่งอยู่ค่ะ หลายคนเลยคุณยาย
อ๋อน้องกล้วย
ค่ะ แต่งเสร็จแล้วเลย แล้วค่ะ ขับรถมาถึงที่แล้วนะโรงแรมบ้านคุณยายอยู่ข้างหลังค่ะ เน่าคุณยาย
แถวเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นอ้อยกล้วยเลยค่ะ ต่อต่อแถวยาวเลยค่ะ ต่อแถวยาวเลยค่ะ ต่อแถวยาวเลยค่ะ ต่อแถวยาว ต่อแถวยาวเลยค่ะ จะได้ยาว
Is that okay? Just for, just in case.
อ่ะไปเอายาว
Done.
อ่า
Okay.
เอาไปไปไปเราหน่อยขนาดมองไหนยังกว่าทำมันเลยแกเนี่ยมัน
เดินเร็วหลาย
Slow, slow, please. อย่าช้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 า
เร็วเร็ว
ไปไปจะเปิดไฟแล้วเดี๋ยวก้าวก่อน ก่อนนี้ก็มาต้องขอเจ้าที่เจ้าทาง
โอ้ยทำไมมีเยอะจัง มาจากไหนเยอะจังประตูอ่ะ อ๋อ They have more. They have more door, yeah. Okay, okay, that's okay.
เอามามากับป้าป้าจับมือส่ง
ให้ทำยังไงนะ
Okay, are you ready? I'm ready. I'm gonna ask you the first question. Yeah. Can you say "I love you" in Thai?
Next door or not? ขอไม้ให้ด้วย ขอไม้
Maybe in Isan, in Isan accent. I love you in Isan accent.
คอยคอยหลักเจ้า แล้วมา
Do I have to say that
ตะขันตะขันออกมามานะ
อ๋อตรงนี้ขายอยู่เลย
ตัวมาตัวมา
ไปแล้ว
เอามาอันนี้เอาเยอะ
ครับ
วันนี้วัดดูเซ่ข่อยรักต้อย
ผมรักด้วย
ยังไม่เปิดให้เนื้อไม่มีซองเลย
We not open yet if you don't have anything more.
ครับก่อนอื่น ที่จะเข้าไป เอ่อ ที่ที่พิธีนะครับเนาะจะขอบูชาเทพไทยเทวดาตลอดถึงเจ้าภูมิเจ้าที่ เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ คู่สมรสระหว่างนางสาวนิธารักษ์นนทนำกับมิสเตอร์แอนดูแอนดูแฟงรักนะครับกับผม ในนาม เพื่อน หมู่เจ้าบ่าวเนาะ จะขออนุญาต กล่าวคำ ชุมนุมเทวดาเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ คู่บ่าวสาวนะครับ เอาขอให้ทุกท่านว่าตามนะครับมาขอตั้งนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห ติโลกนาทัง อภิปูชยามา สาธุสักเคกาเมจรูเป คริสิขรตเตจันทริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหวัตุมิเกเต ภูมาเจยันตุเทวาชรธรวิสเมยขะคันทัพพนาคาม ติทันตาสันติ
ตังโอเค ผ่านได้ใช่ไหม เย้ โอเค
มาแล้วเจ้าบ่าวนะคะ เจ้าบ่าวจะเดินนำหน้ามา เรื่อยๆนะคะ ขึ้นเวที นำกับ ที่พิธีกรยืนอยู่นะคะตรงนี้
ด้านนู้นนะคะ
มาทางที่นี้นะคะ นำโดยคุณพี่ พูดกับบริบูรณ์หรือเปล่าคะคุณพี่นะคะ เป็นเป็นเจ้าภาพฝ่ายเจ้าบ่าวคุณพี่และคุณนายนะคะยังสวยยังหนุ่มอยู่เลย
Don't take the shoe.
นะคะ
ไม่ใช่ โอ้
ช่วงนี้พอมาถึงแล้วให้ขึ้นหน้าเวทีเลยนะคะขึ้นหน้าเวทีเลยฝ่ายเจ้าบ่าว
โอ้
นะคะเจ้าสาวจะรออยู่ข้างบนเวทีนะคะส่วนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านก็เชิญนั่งที่โต๊ะตาม อัธยาศัยนะคะ นั่งโต๊ะกินน้ำสักวันดื่มน้ำก่อนนะคะ
เอาพูดอะไรอีก ไอ้ขึ้นตอนไหนเนี่ย
ผู้หลักผู้ใหญ่ทางฝ่าย
ฮะ
เพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวนะคะขึ้นบนเวทีเลยนะคะ เราจะทำพิธี นับสินสอดนับบ่หนึ่งสินับบ่ นับก็นับจังสิคือเนี่ย สินสอดที่แม่ว่า ป้าที่โทษมาเล่าบักเต คือว่าสูงเจิดเฉินแต่เนาะเออ ช่วงนี้ แอนดี้ก็จะนำเงินสินสอด
ถือไว้ย้ายถือไว้ จ้ะ
นับเป็นมัดเลยนะคะทั้งหมดอยู่สิบมัดนะคะ
ใส่ใส่ โอ้
ทางญาติทางฝ่ายเจ้าสาวก็จะ
คนที่ทู
มาแต่บอกมาแต่ไหน
นับเงินแล้ว
ฮะ
ใส่สวยใส่สวย
ก็จะ
อ๋อ yeah yeah uh you have to put her some
ให้คุณแม่นะ คะเก็บเงินสินสอดใส่ไว้ใน กระเป๋า
gold yeah
ก็เตรียมกระเป๋ามาแบบนี้เลยสมุดยักษ์ถึงเนาะ เออแค่กระเป๋ามาแบบนี้ก็ไม่อยากจะแค่ไว้ ในกระเป๋า
No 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 leave it here and put put in toy in finger for toy finger and toy neck.
สมอง
Oh yeah and yeah yeah
ยายแบกเงิน อ๋อยายคุณยายแบกเงินแบกเงินสินสอดนะคะ
มาสวมแหวน
ตก
ถอดรองเท้า
โทษโทษนะครับคุณ
เออ
แล้วก็ แอนดี้ก็จะสวมนะคะสร้อยทอง
เอาระดับสายตาตรงนี้
นั่นเราไปยิ้มน้ำได้ไหม
ครับได้ครับ โทษนะครับแป๊บนึงที่ขยับตัวชิดนิดนึงครับ ก้นเข้าข้างในอ่าโอเคโอเค ชูมือขึ้นนิดนึงอ่าได้แล้ว แล้วเสร็จแล้วบอกด้วยนะ บังหน้า ข้อศอกข้อศอกบัง
ปรบมือให้กับแอนดี้ด้วยค่ะได้สวมสร้อยให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ สร้อยข้อมือ
มองกล้องหน่อยครับ
You can Anna yeah look at
โอเค
camera.
ใส่ได้ไหมพอดีไหม
That's okay.
สบาย
Smiley, smiley, please. เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังก็ได้ กดกด
เชิญป้านวลกับลุงชัยวัฒน์นะคะญาติผู้ใหญ่ ที่มีแต่เนาะ เออมันเอาไปเพราะไหนสนุกแต่ของไม่ใช่ไหม
มันไม่มีโซโล่ดนตรีนิดหน่อยเหรอ ไม่เปิดเสียงคอดนตรี
เราบอกว่าเปลี่ยนค่ะพี่น้องบอกว่าเปลี่ยนเอาไปเพราะไหนนำกันละเอาน้ำกันนอกอแปลว่านำกันไปโรดพนะคุณยายมา เอาค่ะคุณยาย ต่อไปนะคะเชิญพี่ใหญ่บ้านวันบ้านวันกับลุงชัยวัฒน์ค่ะเรียนเชิญก่อนค่ะ ขอขอบพระคุณท่านพันตำรวจเอก อนาวินผู้เงินเป็นอย่างสูงนะคะให้เกียรติมาเป็น เท่าแก่ก็มาถกแก้เนาะฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะ วันนี้พร้อมกับคุณนาย เกษียณไปแล้วแต่ว่ายังหนุ่มหล่อเหมือนเดิมคุณนายก็ยังสวยหุ่นเค้กว่างอยู่ตลอดเลย ไม่เหมือนตอนเกษียณอายุยังต่ออีกสักสิบปีดีไหมคะ ยังหนุ่มอยู่เลย อันนี้คือคุณลุงนะคะคุณลุงแล้วก็คุณป้านะคะของฝ่ายเจ้าสาวนะคะ ขึ้นฝั่งนั้นแล้วก็เชิญฝั่งนี้นะคะเชิญฝั่งนี้เลย มันสิกาเด่นมันสิสวน มันสิสวนกันมันสิตก สวัสดีค่ะ สมหน่อยว่าหลอดว่าบางยังไงคือคนดีแต่บอกได้ไหมยัง อันนี้ผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนม่วงนะคะรดน้ำสังให้กับคู่บ่าวสาว ผู้ใหญ่บ้านเชิญทางนี้เลยผู้ใหญ่สวัสดิ์อ่าผู้ใหญ่บ้านมาทัดเถ่าได้เมียอีกขาคนไปเอาเมียได้อีกหลายไป
จากตรงนี้และทุกเวลา
อันนี้ คุณพี่บุญเพลงกึ่งป้องอ่าเป็นไอ้เป็นไส้
ฉันคนหนึ่ง
ลูกป้าสุด
จะรักไหม
ลงท่าพี่ไอ้ยังลงท่าพี่
จะขอ
ไอ้ลงท่าพี่เออ
เธอ
สบายดีป่ะเจ้า ใส่บ้านหลายประเทศปี พี่เออไปไปจะไปคู่มัดซอยตัวว่าพี่เดียว
ที่คือสุดท้ายของทั้งชีวิตมาหัวใจ
ขอขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะไม่ว่าท่านจะมาจากสารทิศไหนบ้านไหนนะ มาแก้น้องข้าบอกถึงแม่พ่อน้องเออ ทำไมใจถูกมากเลย ทำทาง
ครับบอกว่าจะได้เกิดต่อ
เอาเล็กๆน้อยๆเนาะอ่าแอนดี้เนาะแอนดี้ um I would like to know uh, about characteristics of Thai woman. Do you like this?
Uh, sorry.
โอ้สวยมากๆค่ะ คนนี้สวยไหม
Good.
โอ้
Good heart good heart good heart
นะคะแอนดี้บอกว่าชอบคนผู้หญิงไทยสวยมากๆว่างั้นนะคะ And um uh, where did you uh, where did you uh, meet her?
Uh, a, a friend, friend of my friend, is use us together. Yeah. Oh,
เอ่อค่ะเมื่อกี้ดิฉันถามว่าอ่าคุณแอนดี้เจอเอ่อเจออ่าคุณพี่สาวในที่ไหนนะคะ คุณแอนดี้บอกว่าเพื่อนของเพื่อนอ่าแนะนำมาให้อีกครั้งหนึ่งก็เลยรู้จักกันค่ะเอาแค่นี้แหละเนาะน้อยๆเดี๋ยวจะพูดผิดนะจากอายคน โอเค Uh, you love my sister? Yes.
yeah.
โอ้พิธีกรฝั่งรถบอกว่าหอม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  Do you know หอมหอม Kiss kiss her.
You're
โอ้เป็นภาพที่สวยงามประทับใจนะคะ Okay, thank you so much. I hope you happy in Thailand and with my family too.
I would like to say um, thank you to everybody for coming
โอเค โอเคค่ะ
and making me feel so welcome. I'd like to say a special thank you to Nana for welcoming me to the family and making me feel at home. So I love family and love everybody. Thank you. ขอบคุณครับ
เออเยี่ยมมากเลยนะคะ คุณแอนดี้บอกว่าอาฉันอยากจะขอบคุณคุณแม่นะคะ แล้วก็อ่าเป็นที่ครอบครัวของพวกเราด้วยนะคะ ที่อ่าต้อนรับเขานะคะมาสู่ประเทศไทยนะคะ Thank you so much ขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สี่ห้องของนางมอบให้พี่ ตราบจนชั่วชีวิต
นี่นะคะ เลิกงานแล้วค่ะ